สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนความเข้มข้นในอีกหน่วยหนึ่งนะ ซึ่งในหน่วยความเข้มข้นนี้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือเป็นความเข้มข้นที่เรียกว่าเศษส่วนโมลนั่นเองนะคะ หรือว่าโมลแฟรกชันแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว x นะคะ เศษส่วนโมลตรงนี้นะคะ ถ้าจะให้อธิบายอย่างเข้าใจง่าย ก็จะหมายถึงอัตราส่วนจำนวนโมลนะคะ ตรงนี้ย้ำว่าจะเทียบจากจำนวนโมลของสาร เทียบกับอะไร เทียบกับจำนวนโมลเช่นกันของสารทั้งหมดนะคะ ในสารละลาย ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ เช่น สารละลายชนิดหนึ่งนะคะ ประกอบด้วยสาร A A โมล สาร B B โมล สาร C C โมล แปลว่ามีสามสารด้วยกันในสารละลายนี้ วิธีการพิจารณาเศษส่วนโมลนะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เศษส่วนโมลของ A ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ x A เล็กนะ x เนี่ยแทนเศษส่วนโมล A A ใหญ่แต่ A เป็นตัวห้อยลงมานะคะ ก็จะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยกำลังพิจารณาเศษส่วนโมลของสาร A อยู่นะ หลักการก็คือตัวที่เราอยากรู้เศษส่วนโมลของเขาให้เป็นเศษจำนวนโมลนะคะจำนวนโมลของ A ให้เป็นเศษ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นจำนวนโมลของทุกสารที่มีในสารละลายรวมกันอยู่เป็นส่วนนะคะ กรณี B เหมือนกัน ถ้าอยากรู้เศษส่วนโมลของ B เปลี่ยนแค่ด้านบนเนี่ยเราก็ใช้เป็นจำนวนโมลของ B ส่วนด้านล่างก็เป็นจำนวนโมลของทุกตัวรวมกันนะคะ เศษส่วนโมลของ C เช่นกัน เปลี่ยนข้างบนเป็นจำนวนโมลของ C ส่วนด้านล่างก็เป็นจำนวนโมลรวมของทุกสารนะคะในสารละลาย ทีนี้เมื่อเราเนี่ยนำเศษส่วนโมลของทุกสารละลายมารวมกันนะคะ ให้ลองคิดตามก็ได้ค่ะ จะเห็นภาพตามเลย สมมุติอ่ะครูพิจารณาอย่างนี้แล้วกัน ครูมีสารอยู่หนึ่ง หนึ่งถ้วย มี A อยู่เท่านี้ มี B อยู่เท่านี้ มี C อยู่เป็นข้างบน อ่ะครูกำหนดตัวเลขให้ด้วยจะได้เข้าใจง่าย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ อันนี้ สมมุตินะคะ อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C ทั้งหมดเนี่ย A นะมีอยู่หนึ่งส่วน C มีอยู่สองส่วน B มีอยู่สามส่วน แสดงว่าเวลาจะพิจารณาเศษส่วนโมลของ A ก็แสดงว่าเอาหนึ่งส่วนหรือหนึ่งโมลตรงเนี้ย อ่ะครูแทนเลขเป็นโมลแล้วกัน หนึ่งโมลของ A เนี่ยหารด้วยอะไร หารด้วยโมลรวมทั้งหมดก็คือสองบวกสามบวกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นจำนวนโมลของ A นะคะ ถ้าเป็นจำนวนโมลของ B ก็เป็นเท่าไหร่ก็เป็นสามหารสองบวกสามบวกหนึ่งถ้าเป็นจำนวนโมลของ C ก็เป็นสองหารสองบวกสามบวกหนึ่งดังนั้นถ้าเราเอาหนึ่งส่วนหกบวก สองส่วนหกบวกสามส่วนหกรวมกันมันก็จะได้เป็นหกส่วนหกนั่นก็คือหนึ่งนั่นเองหมายถึงเราก็จะเอาทุกส่วนตรงนี้ค่ะมารวมกันเวลานำเศษส่วนโมลของทุกสาร มารวมกันนะคะก็จะเอาส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยรวมกันมันก็คือได้เป็นหนึ่งก้อนของสารละลายก็คือได้เป็นหนึ่งนั่นเองนะคะโอเค อ่ะ ขอขยับนิดหน่อยทีนี้ ถ้าเรานำเศษส่วนโมลของแต่ละสารเนี่ยมาคูณร้อยนะคะก็จะได้ความเข้มข้นในร้อยในหน่วยร้อยละเพราะว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราเนี่ยได้เป็นจำนวนโมลของสารอยู่นะคะ เอ่อโมลของตัวที่เราอยากทราบหารโมลของสารละลายทั้งหมดถ้าคูณร้อยปุ๊บมันก็จะได้ความเข้มข้นเป็นร้อยละโดยโมลนะคะอ่าร้อยละโดยโมล ปกติเวลาเราหาร้อยละโดยมวลใช่ไหมก็จะเป็นมวลของตัวละลายหารมวลของทั้งหมด ใช่ไหมคะมวลของสารละลายทั้งหมดคูณร้อย นะคะถ้าเป็นร้อยละโดยปริมาตรก็เป็นปริมาตรของตัวละลายหารปริมาตรของสารละลายทั้งหมดคูณหนึ่งร้อยกรณีนี้เนี่ยเศษส่วนเอ่อ ร้อยละโดยโมลเนี่ยหรือเศษส่วนโมลเนี่ยนะคะมันก็คือโมลของตัวละลายหารโมลของสารทั้งหมดในสารละลายคูณร้อยก็จะได้เป็นหน่วยร้อยละโดยโมล นะคะก็จะได้เป็นตัวที่เราเอามาหารกันแล้วเนี่ยคูณร้อยคูณร้อยเข้าไป นะคะซึ่งถ้านำทั้งหมดนะนำร้อยละโดยมวลของทุกสารละลายมารวมกันก็จะรวมกันได้เป็นหนึ่งร้อยนั่นเอง นะคะแต่ถ้านำเฉพาะเศษส่วนโมลของแต่ละตัวรวมกันก็จะได้เป็นหนึ่ง นะคะ มาดูตัวอย่างกันเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าสารละลายชนิดหนึ่งเนี่ยเตรียมโดยการผสมเอทานอลสิบกรัมนะคะกับน้ำหนึ่งร้อยกรัมให้คำนวณเศษส่วนโมลของเอทานอลในสารละลายแล้วก็คำนวณร้อยละโดยโมลของเอทานอลในสารละลาย นะคะตรงนี้ค่ะถ้าเราหาเศษส่วนโมลได้นะร้อยละเนี่ยไม่ยากเราก็แค่คูณร้อยเข้าไป แต่ตรงนี้ถ้าโจทย์เขาให้มาเป็นโมลเลยเราสามารถนำไป เทียบอัตราส่วนการหารกันได้โดยง่ายแต่ในกรณีนี้นะคะเขาให้มาเป็นกรัมกับให้มาเป็นกรัมหน้าที่ของเราคือเราต้องเปลี่ยนทั้งตัวละลายแล้วก็แล้วก็สิ่งที่จะมารวมกันเป็นสารละลายเนี่ยให้เป็นโมลก่อน และอย่าลืมระวังโดนหลอกตัวที่เป็นส่วนนะคะต้องเป็นทุกอย่างทุกสารที่มีในสารละลายไม่ใช่แค่ตัวทำละลายเท่านั้นกรณีนี้เนี่ยเขาให้เอทานอลมาสิบกรัมให้น้ำมาร้อยกรัมนะคะอ่ะมาดูก่อนดูทีละขั้น ดังนั้นหาจำนวนโมลของน้ำจำนวนโมลของน้ำหลักการก็คือเขาให้มาร้อยกรัมก็เป็นร้อยกรัมของน้ำเปลี่ยนเป็นโมลนะคะก็ต้องเทียบอัตราส่วนว่าหนึ่งโมลของน้ำเนี่ยมีกี่กรัมนะคะเอากรัมไว้ข้างล่างเพื่อให้สามารถตัดหน่วยกันได้แล้วก็จะเหลือเป็นหน่วยโมลอยู่ข้างบนนะคะเหลือหมวดหน่วยโมลของน้ำอยู่ข้างบนจัดการตัวเลขกันก็จะได้มาเป็นโมลของน้ำนะคะก็คือตรงนี้นั่นเองต่อไปหาโมลของเอทานอลค่ะหลักการเดียวกันเขาให้มาว่ามีสิบกรัมของเอทานอลเราก็ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นโมลนะคะโดยการนำอัตราส่วนนะคะเทียบกันว่าหนึ่งโมลของเอทานอลเนี่ยมีกี่กรัมเพื่อให้เราสามารถตัดกรัมตรงนี้ออกไปได้โอเคนะพอตัดออกไปได้ปุ๊บมันก็จะเหลือหน่วยโมลนะคะก็จะได้มาเป็นอ่าได้ค่ามาเป็นค่านี้จากการคำนวณตัวเลขนะคะหลังจากนั้นนะคะหาเศษส่วนโมลเราก็นำตัวที่เราอยากรู้นั่นก็คือเอทานอลนะคะโมลของเอทานอลเนี่ยอยู่ข้างบนหารข้างล่างข้างล่างไม่ใช่แค่โมลของน้ำและแต่ข้างล่างเนี่ยจะต้องเป็นโมลของเอทานอลรวมกับน้ำเพราะจะต้องเป็นโมลของสารละลายรวมในสารละลายไม่ได้มีแต่น้ำค่ะในสารละลายมีเอทานอลรวมอยู่ด้วยนะคะจึงต้องรวมกันเศษส่วนโมลจึงได้มาเป็นเท่านี้นะคะหลังจากจัดการตัวเลขนำส่วนมาบวกกันให้เรียบร้อยแล้วก็หารนะคะทีเนี้ยเขาอยากรู้ร้อยละโดยโมลด้วยพอเราได้เศษส่วนโมลมาแล้วเราอยากรู้ร้อยละโดยโมลเราก็แค่นำไปคูณหนึ่งร้อยแค่นั้นเองนะคะหรือถ้าสมมุติยังไม่คิดเลขตรงนี้มาเราก็จะติดไว้นะคะก็จะเป็นเอทานอลโมลของเอทานอลหารโมลของเอทานอลบวกโมลของน้ำคูณหนึ่งร้อยได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะได้มาเป็นคำตอบง่ายๆนะสำหรับข้อนี้นะคะขอดูอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับคลิปนี้สารละลายกลูโคสนะคะประกอบด้วยน้ำสิบกรัมข้อเนี้ยเขาให้มาว่ามีเศษส่วนโมลของกลูโคสเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วเขาย้อนกลับไปถามว่ามีกลูโคสกี่กรัมเขาไม่ได้ให้เราหาเศษส่วนโมลแล้วนะแต่เขาให้เศษส่วนโมลเรามาดังนั้นนะคะวิธีการก็คือเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนกรัมของน้ำให้เป็นโมลก่อนนะคะแล้วก็คิดเทียบกลับเพื่อให้อยากรู้ว่าเท่านี้นะคะมีเศษส่วนโมลอยู่เท่านี้จะมีกลูโคสอยู่กี่กรัมนะตรงนี้ถ้าใครอยากลองคิดเองลองคิดเองก่อนได้นะใครลองดูการคิดเองของตัวเองแล้วค่อยมาฟังเฉลยจะได้ดูว่าแนวทางการคิดเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าบางคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนตัวอย่างในหนังสือแต่ว่าได้คำตอบเหมือนกันนะคะก็ถือว่าได้เช่นเดียวกัน นะคะ อันดับแรกค่ะหาโมลของน้ำ หาโมลของน้ำนะคะ ให้มาสิบกรัมของน้ำก็เทียบ ตรงนี้เริ่มจากคล่องแล้วล่ะ เอากรัมอยู่ข้างล่างเพื่อให้สามารถตัดได้ แล้วก็เหลือหน่วยเฉพาะโมลของน้ำ ก็จะได้มาเป็นตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องหาโมลของ เอ่อ ตัวน้ำตาล แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย เขาให้เศษส่วนโมลมาถูกต้องไหม ดังนั้นเราอ่ะอยากรู้กรัมของสาร เราจึงต้องหาโมลของสารให้ได้ เมื่อเรารู้โมลของสารเนี่ย เราสามารถเทียบกลับไปหากรัมของสารหาน้ำหนัก รู้รู้โมลหามวลได้แน่นอน หรือรู้มวลก็หามวลได้แน่นอน มีความสัมพันธ์กันเราสามารถเทียบสลับกันได้ กรณีนี้เนี่ยเราไม่สามารถหาน้ำหนักโดยตรงได้ เราจึงต้องหาโมลของสารก่อนนะคะ หลักการก็คือนี่ไงใช้สูตรมาตรฐานเลยนะคะ ก็คือเศษส่วนโมลนะคะ เศษส่วนโมลของน้ำตาลเท่ากับโมลของน้ำตาลหารโมลของสารละลาย นั่นก็คือเป็นโมลของน้ำตาลรวมกับน้ำนะคะ โดยเราอ่ะไม่รู้โมลของน้ำตาลใช่ไหม เราก็กำหนดให้เป็น A ไว้ก่อน และเดี๋ยว A ตรงนี้พอได้เลขมา เราก็ย้อนกลับไปหาเป็นมวลของน้ำตาลได้ ใช่ไหมคะ เขาให้เศษส่วนโมลมานะคะ ว่าคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เราก็แทนค่าไปเลย ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้เป็นเศษส่วนโมลนะคะ หลังจากนั้นโมลของน้ำตาลอ่ะเราไม่รู้เราติดไว้ หารมวลของสารละลายทั้งหมด ตรงนี้จะมีเด็กโดนหลอก เด็กจะโดนหลอกโดยการที่เด็กบางคนจะใช้ ศูนย์จุดห้าห้าห้า ไปเลย ซึ่งจริงๆแล้ว ศูนย์จุดห้าห้าห้า เนี่ยมันเป็นแค่มวลของใคร มวลของน้ำ แต่ส่วนไม่ใช่น้ำ ส่วนต้องเป็นสารละลาย ดังนั้นนะคะ ก็จะเราก็จะติดตัวแปรไว้ทั้งคู่ เป็น A ซึ่งเป็นมวลของน้ำหารมวล เอ้ย A เป็นมวลของน้ำตาลนะคะ หารด้วยมวลของน้ำตาลบวกกับมวลของน้ำนะคะ ก็แก้สมการ แก้สมการนะคะ ก็ย้ายทั้งวงเล็บนะขึ้นไป แล้วก็คูณกระจายเข้าไป เอา A ไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เอา ศูนย์จุดห้าห้าห้า ไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้มาเป็นค่านี้กับค่านี้นะคะ แล้วก็ย้าย A ไปไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ ตรงนี้ย้าย ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง A ไปลบนะคะ ก็จะได้มาเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด A แล้วก็ได้มาเป็นค่านี้อยู่ในอีกฝั่งหนึ่งของสมการนะคะ นำ ศูนย์จุดเก้าแปด ไปหาร ก็จะได้คำตอบมานะคะ จำนวนโมลของน้ำตาลตรงนี้ก็จะได้มาเท่ากับเท่านี้โมล ใช่คำตอบหรือยัง ถ้าโจทย์อยากรู้จำนวนโมลของน้ำตาลเนี่ยตอบได้ละ แต่โจทย์ไม่ได้อยากรู้จำนวนโมลของน้ำตาล โจทย์อยากรู้มวลใช่ไหมคะ เมื่อโจทย์อยากรู้มวลหน้าที่ของเราก็คือจะต้องเปลี่ยนโมลตรงเนี้ย ให้เป็นกรัม นะคะ ก็หาความสัมพันธ์ว่า หนึ่ง โมลของกลูโคสเนี่ยมีกี่กรัม เอามาเทียบกันตรงนี้ กรณีนี้เราจะต้องเอาโมลไว้ข้างล่างเพราะอะไร เพราะเราอยากตัดหน่วยโมลทิ้งแล้วให้เหลือหน่วยกรัมแทน ดังนั้นการใช้ unit factor เนี่ยเราต้องดูว่าเราอยากตัดหน่วยอะไร เราอยากได้หน่วยอะไร แล้วก็เอามาหาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ต้องทำบ่อยๆ บางคนอาจจะอยากใช้สูตรเลย ครูอยากให้ทำวิธีนี้เพราะว่าจะใช้ไปได้ในถึงระดับมหาวิทยาลัยเลย ในมหาวิทยาลัยเขาไม่ให้ใช้ เขาไม่ให้ไม่ค่อยให้ใช้สูตรแล้วค่ะ จะต้องใช้หลักการแบบนี้ เพราะบางกรณี การคิดบางกรณีเนี่ยไม่สามารถใช้สูตรได้ด้วยซ้ำ สูตรก็เป็นการรวมอะไรพวกนี้แหละมาให้เราคิดนะ แต่ว่าเราก็รู้ที่มาที่ไปของเขานิดนึง สรุปเดี๋ยวครูมีสูตรให้แหละตอนสุดท้าย แต่ว่าครูอยากอธิบายให้พวกเราเห็นเหตุผล นะคะ ก็จะได้คำตอบมานะ เป็น สองจุดศูนย์สี่ กรัมของกลูโคส นะคะ โอเค คลิปนี้นะก็จะประมาณนี้ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเอาความเข้มข้นทุกอย่างเนี่ยมารวมกันละ เพราะว่าเศษส่วนโมลเป็นความเข้มข้นสุดท้ายที่เราต้องรู้จักนะคะ ก็ถ้าใครชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์เรื่องที่อยากให้ครูสอนเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย